ะวันนี้จะไปช็อปปากซอยจะไปซื้อผักสามคนแม่ลูกพร้อมยังลูกชายโอเคไป let's go <S ไปท้องฟ้าสีสันสดใสมากแดดดีจังเลยวันนี้ไป,ไปไม่ถึงไหนเลยนางลื่นหกล้มลืม่นล้มตรงหน้าบ้านเปียกน้ำก็เข้าไปเปลี่ยนกางนเกงก่อ <c oughs> นนะใชยะ่ยึ Where are you going Are you going for shopping do you like it yeah you like shopping do you like shopping ไ a l a do you like shopping oh เต้นเนี่ยแบบฮิปฮอปฮิปฮอปไม่ได้ยินเพลงไม่ได้ไปไป let's go shopping ถึงแล้วถึงแล้วร้อนไม่ลุกแดดดีเลยวันนี้ ไปๆๆเลยก็อินไสอ Are you like shopping? y e a แล้ว r y ออกไปช้อปปิ้งได้อะไรมาลูกได้อะไรมา,มาได้ถั่วถั่วมาเหรอลูกถั่วแม่มี a, อมมมเอเอ็มเอเดเอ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 ่อเอเอ็อเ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 กเอเอเอเเ ตกพื้นไม่เอาแล้ว,ลวมีถัว่วมีเอ็มเอ็มในในนั้นด้วยล่อดเด็กดูสัมภาระเราก็สองถุงนะคะโหลดไว้ข้างใต้อันหนึง่งอยู่ในถุงที่ถือถือนี่มือหนึง่งลูกชายเจ็บ <c oughs> ต,ตาแล้วลูกโอเคโอเคแม่ปิดนี้เจ็บตา แปลๆกลับบ้านเลยโก่ความเวทกว่ามมัมอากาศดีแล้วอะอากาศร้อนร้อนเลยค่ะวันนี้น่าจะถึงสิบองศาอยู่นะดีเวอร์เลยดีเวอร์เลยไปถือไม่ถนัด ปุยเลยลูกชายร้อนเลยวันนี้ผมผมเปียกไหมเนี่ยไม่เปียกรับสบายเลยวันนี้อากาศดีไปเข้าบ้านเนี่ยเนื่งจากว่าเราขี้เกียจติดไฟนะเราก็จะเลย จะย่างมันในเตานี้แหละค่ะแต่ว่าเปิดไฟอ่อนอ่อนที่สุดเลยนะเพราะว่ามันจะไหม้ง่ายมากเลยแก๊สมันมันไม่เหมือนเตาถ่านนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะคอยดูมันละกันคอยมากลับคอยมาดูมัน I will cook on here because I'm too lazy for use the charcoal <laughs> and too windy you know and my charcoal stove is small but i will have to keep an eye to watching them for it's not going to burn <laughs> กำลัมดุดนิ้วแต่คันหงวันขึ้นไงขึ้นสองเทสต์แล้ว Let's come to check it This one gonna be slow because it's too windy today e v e r y windy bit h e a v y ไฟก่อไอ้หน้าตัวเวลมมันแรงมันจะช้าตรงลม,มแรงนี่เล่นอะไรเนี่ยเนี่ยมัมแมมหมดเลยหมดลูกหมาเอานมออกนมออกแล้วลูกเอาเิ่่องนี้ไบอก เย็นๆกันอากาศเย็นๆอุ้มลูกอยู่ด้วยอ่ะเนี่ยโอ่อย่าไปละพาไปแม่ it turn it stir and turn it try to turn it and I will boil the water hot water and Mommy. put on this sticky rice turn it and cook some more maybe 5 or 10 minutes more about Take our Mommy. Meat. taste the burn one. <laughs> mm. Mm. Good, It's so good. You're good Here yeah. Wow My barbecue pork come enjoy it with me. good. Hot, hot, look. Can you wait? Yeah. Okay, good girl. Hot, on. Hot. Hot. Yeah. Yeah. Hot. Careful. Yeah. This one. And here we got a sticky rice. Sticky rice. Uh. หนูออกไปลูกอย่าเข้ามาป๊าดทำไมยุ่งจังเลย yeah. Can แค่หน o ก็เอาพลีสข้าว yes ข้าวข้าวเหนียวว้ wow, าว yeah, ข้าว yeah ข้าวเหนียวซิกิวไรส์ hello hello ตั้งกล <Hello. S 1> ้อง,งไม่ดีว่าอะไรอ่ะโอเคบายว่าอะไรข้าวอะไรอ่ Are you at cow Yeah, we got sticky rice Okay, bye. We'll go. Good and um. nice. Uh, soft and nice. Oh, okay. <laughs> <tell me. me. laughs> Hello, guys. Are Okay, bye. Looking good, good. Yeah. We something like that, and put the sticky rice in here. Keep it warm and soft. Cool. Keep it soft. Cool. And when we not finish it, the sticky rice we can keep in the fridge. Oh. And we want to, if we want to eat the gadget. Take it out from the fridge and put in microwave for warm it before I eat. Hmm, <coughs> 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 so good, soft. every. เน a ่ย s e c u r i s e well done well done perfect c o o p e r a t h เท้า a h ี่ a เท้าเนี่ยรวมเท้าจิ้ม no no ตั้งว้ He's hot. Hot. He's hot. Hey, okay. what okay. บาร์บีคิวพอร์กหมูย่าง and spicy noodles a g กินตำขนมจีนไม่ไถนัดเลยคว้าก่อนเลย Mama. Mommy, Nabi. So <coughs> You could eat with us, yeah. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Mommy, mm -hmm. what's that? Mom! What? What's that? Mm -hmm. Oh Yum? Yeah. Mm -hmm. Baby, it's New Year! Yeah Okay, New Year! What are we Nothing Mommy! Mommy! Mm! Mommy, hả mày còn hạ mày hết? Mm! Yeah, mm! Uh, mm! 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 มั้อันสั้นก็ไม่รู้อยู่พาไปฝากอ้าว